ทางเราก็ได้ปรึกษากับทาง ที่ดิน แล้วก็เทศบาลมาร่วมตรวจสอบพื้นที่กับกับเจ้าของที่ดินนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นป่าชุมชนทั้งหมดเลย
อืม
เป็นป่าชุมชน แล้วก็พอปี ปีหกห้าหกสามหมดแล้วท่าน
ไม่ใช่ มันยังไม่เสร็จไง
ไม่ไม่เสร็จแล้วเบิกจ่ายไปหมดแล้ว แต่ว่าคือฮัน ถูกตัดไปแล้วในในโครงการ
มีราวกั้นอยู่แล้ว แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องไฟฟ้องไฟฟ้าคืออะไรสายไฟอ่ะ แล้วที่ที่ยังคงมีอยู่อ่ะ หรือเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลยครับ ที่ฟ้องกันอ่ะแสนกว่าบาทอ่ะ
ที่ฟ้องกัน สองสองโครงนะท่านที่ฟ้องไป
โครงแรกแสนโครงไหนที่ว่าแสนหนึ่งอ่ะ
โครงสุดท้าย
แล้วโครงแรกฟ้องฟ้องผู้ว่าโดยตำแหน่งนะผู้ว่าก็ต้องรู้ด้วยดิ เดี๋ยวมาดูหน่อยให้ล้อมต้นหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นนะ เฉพาะต่อต้น
อ๋อผมได้มันเนี่ย ผมมาเก็บบรรยากาศ ที่ไหนกัน
ความร้อนสูงหน่อย นี่ขนาดบอกเมื่อกี้ผมจับดู
ยิ้มให้กล้องหน่อย
ยิ้มให้กล้องหน่อยอ๋อนี่เจ้าหน้าที่ อ๋อ
<laughs>
ครับก็หลังจากที่องค์กรมหาชนนะครับอวทได้ลงพื้นที่มาแล้วได้พูดคุยกับผมในเรื่องของการเสนอให้คลองท่อมนะครับโดยเฉพาะบริเวณน้ำพุร้อนเค็มเนี่ยเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่พิเศษด้านการท่องเที่ยวนะครับ ก็สืบประกอบกับทางจังหวัดเองก็ได้รับงบประมาณของงบกลางรองนายกนะครับในการดำเนินการในเฟสที่สาม สี่สิบเก้าล้านบาทเศษนะครับ วันนี้ก็มาดูความก้าวหน้าของโครงการ ซึ่งในส่วนของโครงการน้ำพุร้อนเค็มที่คลองท่อมนะครับเราดำเนินการเป็นสามระยะด้วยกันระยะเฟสแรกนะครับได้ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วอยู่ข้างหลังผมได้เปิดใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเฟสสองแล้วก็เฟสสามตามมาก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบหกไร่ของบริเวณดังกล่าวนะครับ ก็ดูความเหมาะสมดูในเรื่องของอาคารที่ทำการนะครับโดยเฉพาะ walkway ต่างๆรวมทั้งพื้นที่นันทนาการที่ใช้ในอนาคตสำหรับนักเที่ยวที่จะเข้ามานะครับก็ดูมีความพร้อมส่วนโครงการเฟสที่สามเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับก็จะทำให้พื้นที่เนี่ย มีความสมบูรณ์ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีการเชื่อมต่อระหว่างโครงการบ้างนะครับตรงนี้จังหวัดก็จะได้พิจารณาดำเนินการโครงการเพิ่มเติมต่อไปครับ